ท่านหยวนเหลียวฝานทำบุญกุศลทั้งชีวิต ทั้งเขียนบทความสั้นสี่เรื่องมาสั่งสอนบุตรชาย ตั้งชื่อว่าสอนบุตรละเว้น ซึ่งก็คือโอวาทสี่ของเหลียวฝานที่ทุกคนรู้จักกันดี ท่านเหลียวฝานเป็นคนใจบุญสุนทาน เพราะสั่งสมกุศลกรรมจนเปลี่ยนชะตาชีวิต อายุยืนเพิ่ม 21 ปี สิ้นไขวัย 70 ปี หนังสือโอวาททั้งสี่ของเหลียวฝานนี้ สอนให้คนเห็นแก่นแท้ของชะตาชีวิต รู้จักมาตรฐานดีชั่ว วิธีกลับตัวกลับใจ และสอนให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านเหลียวฝานได้ใช้ประสบการณ์การเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองเป็นตัวอย่าง ให้คนอ่านเข้าใจถ่องแท้ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น พิสูจน์ว่าความตั้งใจแน่วแน่สร้างชะตาชีวิตตัวเองได้ เพียงแค่หมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว แล้วไม่ว่าเรื่องการเรียน การทำงาน ครอบครัวก็จะบริบูรณ์ เป็นไปตามที่หวังทุกประการ